Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณหยั่งรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน เจ็ด วัน เจ็ดศาสตร์ สิบ กูรู อาจารย์ภานุวัฒน์พันวิชาติกุล และอาจารย์สุวิมลพันวิชาติกุล สองสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการดูลักษณะของโหงวเฮ้ง อาจารย์เจนหยาดทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือ สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์ธนู สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย หมอกฤษคอนเฟิร์ม สุดยอดนักโหราศาสตร์ดาวรุ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทย สี่ ปีซ้อน อาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ สุดยอดกูรูผู้คิดค้นศาสตร์พรหมยานหนึ่งเดียวของโลก อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดยพิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สอง ห้า
โอ้ โอ้ยาย
แรงมากเลยลูกเนี้ย
นกตกใจ
อะไร ป้าอะไรวะ
ฉลองการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า
โอ้ยนี่ปรมาณูเลยนะน่ะดูดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์ที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับวันนี้ผมกิตติพลวิเวกชีวินนะฮะแล้วก็อาจารย์เลิกวรจิตสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม นะฮะยินดีเข้าสู่รายการของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เรียกว่าเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ครับ
อย่างที่เป็นข่าวตามหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วก็เล่นเรื่องนี้มาหลายวัน
ครับ
นะครับชาวบ้านลือเหตุพลุระเบิดเมืองสุพรรณเป็นอาถรรพ์มังกรนะฮะอาจารย์เลิกก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับการวางฮวงจุ้ยต่างๆวันนี้เขามีข่าวว่าชาวบ้านวิจารณ์เหตุการณ์พลุระเบิดศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณเกิดจากอาถรรพ์มังกรนะครับเชื่อจุดที่ก่อสร้างตัวมังกรเจ้าที่แรง
ครับ
และอาจมีการขอขมาไม่ถูกต้องครับอาจารย์ ครับผม
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตท่านบรรหารนะครับ
ครับ
แล้วก็คนสุพรรณทุกท่าน
อ่า อ่าครับผม
นะครับที่อาจจะเอาเรื่องนี้ออกมาคุย
อือฮึ
แต่อย่างน้อยๆก็ เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า
ครับ
มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากอะไร
อ่านะครับผม
นะครับ
เดี๋ยว
ในทางโหราก็มี
อืม
นะครับ ในทางฮวงจุ้ยก็มี
อ่าเดี๋ยวผมจะอ่านข่าวให้ฟังก่อนแล้วกันนะและเดี๋ยวอาจารย์วิจารณ์ในส่วนของอาจารย์แล้วกัน
นะครับ ครับผม ได้ครับ
นะครับหลังจากเหตุการณ์พลุระเบิดที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ผู้เสียชีวิต สี่ รายบาดเจ็บอีกมากมายนะครับหลังเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านได้วิจารณ์นะครับกันต่างๆนานาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับอาจเป็นอาถรรพ์รูปปั้นมังกรยักษ์ซึ่งมีทั้งทางดีและไม่ดีโดยบางส่วนเชื่อว่าที่รอดมาได้ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นอกจากจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วยังมีรูปปั้นมังกรยักษ์ช่วยปกป้องไว้
ครับ
เนื่องจากบริเวณที่จุดพลุอยู่ด้านหลังของมังกรอ่านะครับเมื่อเกิดเหตุระเบิดขึ้นร่างของมังกรจึงบังนะครับเพื่อไม่ให้คนรับอันตรายน้อยที่สุด
ครับ ครับ
นะครับประมาณนั้นนะอย่างไรก็ตามก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในคำตรงกันข้ามกันว่าจุดที่
ครับ
ก่อสร้างตัวมังกรนั้นเจ้าที่แรง และอาจมีการขอขมาไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพราะช่วงที่ดำเนินการก่อสร้างได้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รูปปั้นช่วงหัวมังกรมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับทำให้คนงานก่อสร้างได้รับบาดเจ็บและครั้งที่สองเดือนมกราเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เช่นกันไฟลุกไหม้ขณะคนงานกำลังออกเหล็กเชื่อมบริเวณหัวมังกรเช่นกันแต่สามารถดับไฟไว้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เหตุการณ์ล่าสุดก็คือในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับนอกจากนี้ยังมีการวิจารณ์อีกว่าวันที่ สิบหก มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ซึ่งมีการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นการเทิดพระเกียรติพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยนะแต่มีการให้ความสำคัญน้อยกว่างานตรุษจีน ซึ่งอาจเป็นอาถรรพ์ได้เช่นกัน นะฮะนอกจากนี้นะครับนายเสมองิ้วงามหรือว่าที่รู้จักกันพี่ป๋องเมืองสุพรรณนั่นเองนะครับเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงเมื่อเรื่องที่เกิดขึ้นรุนแรงขนาดนี้อาจเป็นแสดงให้รู้ว่าไม่พอใจ เพราะการก่อสร้างมังกรอาจจะโดดเด่นและบังทัศนียภาพความศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก่อนหน้านี้ก็มีสัญญาณ เหตุการณ์ให้แล้วสองครั้ง
ครับ
เนื้อข่าวเป็นประมาณนี้ครับอาจารย์ครับวันนี้เราก็เลยมาวิเคราะห์ดวงฮวงจุ้ย
ครับ
ของจุดนี้ นะครับว่าตรงที่มังกรอยู่กับศาลเจ้าที่ศาลศาลหลักเมืองนั้นเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
ก่อนอื่นต้องต้องมาคุยกันก่อน
อ่า
นะครับว่า คือพอเข้าปีมังกร
อืม
นะครับหรือปีมะโรงนั่นเอง
ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยทางจีนเนี่ยเราถือว่าเข้าสู่ปีมะโรง
อ่าครับ
นะครับเป็นการเปลี่ยนปีนักษัตริย์
ครับ
ฉะนั้นมะโรงเนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่ ก็จะมีปีที่ชง
อืม
นะครับปีที่ชงในปีมะโรงเนี่ยก็จะมีปีจอ
ครับปีจอ
ปีฉลู
ฉลูครับ
ปีเถาะ
เถาะครับ
แล้วก็ปีมะโรงด้วย
อ่าครับผม
นะครับสัญลักษณ์นะครับที่ถูกตั้งโดดเด่นไว้
อืม
ซึ่งถ้ามองว่าในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ผมว่าสุพรรณนี่ถือว่าใหญ่
ชัดเจนที่สุดนะ
ถือว่าใหญ่ครับ
ครับ
ถือว่าใหญ่นะครับแล้วมังกรเนี่ยก็ชงมังกร
อืม
ฉะนั้นเมื่อมังกรชงมังกรเนี่ยเหตุอันที่จะเกิดนะครับอาเพศ
อืม
นะครับซึ่งมังกรเนี่ยชอบพ่นไฟอยู่แล้ว
อ่ากำลังบอกว่ามังกรพ่นไฟ
ถูกต้องแต่รูปปั้นที่ทำเนี่ย
ครับเป็นน้ำเอออันนี้ก็มีนัยยะเหมือนกัน
พ่นน้ำ อ่าคือคือจริงๆเขาก็พยายามบอกอยู่แล้วว่าเขาพ่นไฟนะเพราะว่ามีการไหม้อยู่ในส่วนที่ส่วนหัวของมังกรในขณะที่ปั้นอยู่
อืม
นะครับแล้วในหนึ่งก็คือว่า ความเป็นอะไรที่บดบัง
อืม
สถานที่อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
คือต้องบอกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่คือศูนย์รวมจิตใจของคนในจังหวัด
ศูนย์รวมจิตใจ
นะครับผม
ของคนในจังหวัด
อ่าครับผม
ฉะนั้นการบดบังก็ทำให้เกิดอาเพศ
อืมอืม
นะครับคำว่าอาเพศหมายถึงว่าเหตุอันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้มาก่อน
ครับ
ไม่ทราบมาก่อน
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูเมืองสุพรรณ
อืม
เมืองสุพรรณเนี่ยในขณะที่คนอื่นน้ำท่วม
สุพรรณไม่ท่วม
สุพรรณไม่ท่วม
ชัดเจน
นะครับอาจจะไปท่วมอำเภอเล็กๆป่าปลาย
อ่า บริเวณนอก
บริเวณนอกแต่ว่า
ซึ่งไม่ใช่จุดสำคัญ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแนวอยู่แล้วว่า เป็นแนวของน้ำอยู่แล้ว
อ่าอ่า ครับผม
นะครับเพราะนี้สุพรรณไม่ท่วม
อืมอืม
ฉะนั้นเหตุแห่งอาเพศที่เกิดขึ้นจากดวงเมืองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ยังไม่ให้ผล
อืม
แต่ในดวงเมืองเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
อืม ครับ
ประเทศไทยเราโดนดาวพุธอยู่ในโคจรวินาศหรือโคจรทุกขตะ
ครับ อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยข้าวยากหมากแพงเกิดปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัย
อือฮึ
นะครับอาหารการกินเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่
ครับ
สุพรรณก็เลยมารับในช่วงปีใหม่
อ๋อ
ของตรุษจีน นะครับปีใหม่ของตรุษจีนเนี่ยก็คือปีใหม่จีนเนี่ยนะครับในในตรุษจีนเนี่ย
ครับ
สุพรรณเป็นเมืองที่มีมังกรนั่นเอง
อืมอืม
ฉะนั้นเหตุการณ์อันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยถ้ามองว่า เอ๊ะ
อือฮึ
มันเป็นเพราะว่า มังกรบังไว้หรือเปล่าถึงไม่เกิดความเสียหายขนาดนี้แต่อย่าลืมนะครับว่า
อ่านะฮะ ส่วนแรก
ส่วนด้านหลังของมังกรเนี่ย
ก็ไปหมด
นะครับอย่างน้อยคือหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
อืม
มีผู้บาดเจ็บเจ็ดสิบสี่คน
ครับ ครับ
นะครับผู้บาดเจ็บเต็มไปหมด
อือฮึ
นะครับมีคนที่แบบจะต้องมานอนเต็นท์เนี่ยเหมือนกับน้ำท่วมเนี่ย
อ่า ครับโหภาพเหตุการณ์นั้นมันย้อนมานะ
หลายคนเลย
เพราะว่ามันรับไม่ไหว
คือแทนที่มันจะเป็นน้ำมันกลายเป็นไฟซะ
อืม
นะครับฉะนั้นปัญหาอย่างที่เห็นเนี่ยอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เป็นไปได้ว่าผมใช้คำว่าเป็นไปได้ว่าเพราะสิ่งที่เราคุยกันอยู่คือสิ่งที่มองไม่เห็น
อ่า อ่า ครับ
นะครับเชื่อได้ว่า นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากมังกรชงมังกรหนึ่ง
อ่า นะครับ
และเวลาที่เกิดครับ
อ่าฮะ
สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
อ่า ขอ ขอภาพมาอีกทีแล้วกันน้องๆอ่า
เป็นเวลาจอครับ
อ่า เอาละครับ ชงชงชงจอพอดี
จอเนี่ยคือหลัก หลักชงเลยตรงเวลาจอเลยครับ
อ่าฮะ ครับผม โอ้โห ชัดเจนฮะถ้ามองอย่างนี้
นะครับ มะแม่เนี่ยบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
อ่า ครับผม อ่า
นะครับวอกห้าโมงเย็นนะครับ
ถึง
เข้าสู่อ่า
ครับผม
วอกห้าโมงเย็นถึงถึงหกโมงหกโมงทุ่มหนึ่ง
หกโมงอ่า ครับ ครับ
นะครับพอทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเข้าสู่ละกาจอละ
อืม อืม อืม
นะครับและอิทธิพลของดาวเนี่ยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทิศทางเป็นลบ
อืม
นะครับถ้าเรามองกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ในช่วง นะครับระหว่างบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเป็นต้นมาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เวลาก็ยังดีอยู่
อ่า อ่า ครับผม
นะครับห้าโมงเย็น นะครับมะเมียมะแม่อ่าเวลาวอกเนี่ยบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเป็นเวลาวอก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บ่ายห้าโมงเย็น
อ่าฮะ
ถึงทุ่มหนึ่งเป็นเวลาละกา
อ่า ครับผม
นะครับแล้วละกาเนี่ยทุ่มหนึ่งจากสามทุ่มเนี่ยเป็นจอ
อ่าฮะ อ่า นะครับ ก็เป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์พอดี
เวลาที่ชงเนี่ยชงตรงตรงกับ
ตรงๆ
เวลา
อ่าครับผม
เขาเรียกว่าหลักชง
อืม
นะครับ
คือกำลังบอกว่ามังกรชงจอพอดีเลยเต็มๆเป็นช่วงเวลานั้นพอดี
เต็มเต็มนะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้เอาเอาเรื่องมาปฏิปต่อ
เอาเอาอ่า ไม่ใช่ว่าเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาพูดนะฮะแต่ถ้าตามหลักจริง
นะครับแล้วแล้วที่เห็นนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยมังกรเนี่ยพ่นน้ำ
อ่าฮะ อืม
ซึ่งโดยปกติพ่นน้ำเนี่ยเจอน้อยมาก
อืม
นะครับถ้าไม่ใช่ธรรมดาการแสดงฤทธิ์ของมังกรนั้นเป็นไฟมากกว่าที่จะเป็นน้ำ
อืม อืม
อันนี้เห็นชัด แล้วที่ไม่เกิดอะไรเนี่ย
อืม
ถามว่ามังกรช่วยไหมในส่วนหนึ่ง
อืมอืม
ในส่วนหนึ่งก็คือมังกรช่วย
อืมอืม
มังกรตัวที่ที่ที่บังอยู่นี่คือช่วย
อ่า
นะครับแต่แสดงว่าคนที่อยู่ฝั่งนี้ดวงดีกว่าคนที่อยู่ฝั่งนู้น
อ่าชัดเจน
มากกว่า
คนอ่าอ่าคนที่อยู่อ่าถ้ามาเทียบเฟรมเนี่ยอยากจะรู้นะคนที่แบบรอดเนี่ยปีปีไหนมั่งที่เกิดชงหรือฮะเนี่ยอยากรู้นะที่จริงนะ
เอาไหมฮะ เทียบเฟรม คือคือถ้าดูคุณบรรหารเนี่ยคุณบรรหารเป็นวอกครับ
เออถ้ามีใครไปถามได้เนี่ย อ่าครับผมผู้ต้องหาอยู่ด้านหน้า
คุณบรรหารเป็นซาฮะกับมังกรครับ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ทิศทางของภัยเนี่ยมันจะวิ่งมาหาคุณบรรหาร
อืมอืม
คุณบรรหารเกิดสองสี่เจ็ดห้า
ครับ
นะครับโดยโหรา
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าไม่ชงอ่ะ
ชัดเจน ทีนี้เมื่อกี้
ตัวประธานพิธีไม่ชง
เมื่อกี้นะฮะที่ดูคือมันมีภาพนะฮะที่ที่ตอนระเบิดออกมาเนี่ยนะที่คนถ่ายมุมสูงได้โอ้โหทุกคนก็ตกใจเลยเด็กๆร้องแบบว่าจากภาพที่ที่บอกว่าภาพควันที่พุ่งมามันคือหัวมังกรเลยนะครับถ้าลองย้อนภาพไปดูน้องๆลองเพย์วิทยาดู
ครับ ครับ ตกใจ ใช่ครับ ถ้ามองในเรื่องของมองในเรื่องของโหรา
ถ้า อ่าอ่าครับผม
ในเรื่องของตรรกะในเรื่องของตำรา
อืมอืม ครับครับ
นะครับ อย่างที่บอกว่าเวลาชงเนี่ยคือเวลาจอเต็มเต็มเป๊ะๆนะครับวันนะที่ใช้เนี่ยก็คือว่ามีผลปะทะต่อดวงดาว
อือฮึ อืมอืม อือฮึ อืมอืม
ให้อิทธิพลต่อการเป็นปรปักษ์กัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยปีที่ใช้ก็คือเป็นปีมะโรง
อืมอืม
แล้วมะโรงกับมะโรงก็ชงกัน
แน่นอนฮะ
ฉะนั้นมันชงสองต่อสามต่อ
ครับ
เหตุเพศภัยไม่เกิดมาฝั่งหน้าศาลเนื่องจากว่าประธานในพิธีเนี่ยเป็นปีฮะกับมังกรนั่นเอง
อืมถ้า อืมชัดเจน
ก็ไม่เกิดตรงนี้
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้คือเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ได้มาหาเรื่องความผิดความถูกอะไร
อ่าครับผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า จริงๆถ้าเราจะเล่นเราคงเล่นตั้งแต่วันนั้นแล้วเราไม่อยากไปซ้ำเติมเหตุการณ์นะครับแต่เนี่ยฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สังเกตถ้ามามองจริงนะฮะมันจะมีจังหวะที่ระเบิดตูมออกมาปั๊บเนี่ยมันเหมือน
และเป็นควัน
ควันขึ้นมาปั๊บเป็นเหมือนหัวหัวมังกรพ่นออกมา
เป็นมังกรเลย นะครับ
นะครับผมนี่ก็เป็นเหตุการณ์
ตอนที่ควันขึ้นนี่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นลักษณะของควันแบบมีรูปร่างคล้ายหัวมังกร
อ่านะครับผม
มีคนเล่ากันมาอย่างนั้นนะครับ
ครับผมชัดเจนนะครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง
อ่านะครับผม
นะครับบางอย่างสิ่งที่มองไม่เห็น
อือฮึ
เพศภัยแล้วถามว่าเอ้ยมันเป็นเพราะความสะเพร่า
อืม
มันเป็นเพราะอุบัติเหตุ
อือฮึ
อย่าลืมนะครับว่าระดับมืออาชีพเนี่ย
โอ้เขาทำมาโอ้เจ้านี้เขาทำยิ่งใหญ่นะใช่ใช่ฮะ
เขาทำมากี่ร้อยงานแต่ทำไมมาเกิดที่สุพรรณ
อ่าครับผมชัดเจน
อันนั้นมันบังเอิญหรือเปล่า
มันมีนัยยะอะไรต่างๆเยอะนะ
มันมีนัยยะนะครับในโหราก็มีในฮวงจุ้ยก็คือบทบทบทบางสถานที่อันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ อืม
นะครับในทางโหราเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือเวลาที่ใช้ในการจุดพลุเนี่ยเป็นเวลาเวลาจอ
อือฮึ อืม
ซึ่งชงกับมังกร
ครับ
ปีที่ใช้ในการ แสดง
อือฮึ
ก็คือเป็นวันปีมะโรงซึ่งมะโรงกับมะโรงชงกัน
อืม ชัดเจนนะ
เอาง่ายๆที่เราเห็นนะครับ
คือถ้ามันจะเกี่ยวไปนี่ก็มันก็เกี่ยวได้นะผมว่าคนจัดงานเขาก็มองในแง่ดีว่ามันให้มันเป็นช่วงเวลานี้ปุ๊บแต่พอมันเกิดเหตุละเหตุการณ์ร้ายมาปั๊บมันพลิกสิ
ครับ มันพลิก
อ่ามันพลิกเลยนะฮะมันมีสองแง่ให้คิดแล้วทีนี้
ครับ เวลาร้ายกับปีที่ใช้
ครับผม อ่าครับผม
เนี่ยอันนี้ในโหรามีอยู่แล้ว
อ่าครับผม
นะครับจริงๆเนี่ยถ้าจะจุดเนี่ยจุดตั้งแต่ไหน
ครับ
ตั้งแต่หกโมงแล้วหกโมงหกโมงครึ่งต้องจุดแล้ว
อืม ใช่ใช่นะฮะนี่เขาเขาอาจเขาอาจจะมองว่ามันมันเพื่อให้เชื่อมโยง
นะครับภัยอาจจะไม่เกิด ถูก
กับปีมังกรให้มันร้อนแรง
ครับ
และยิ่งใหญ่นี่คือความหมายของเขานะครับผมแต่ว่าเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้คือหน่วยงานราชการต่างๆผู้ที่เกี่ยวข้องเขารับผิดชอบเต็มที่
ครับ ถูกต้อง เล่าสู่กันฟัง ครับ
นี่คือเมืองสุพรรณ
คือคือ
เมืองที่คนบอกว่าน้ำใจหรือว่าความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนช่วยเหลือเต็มที่ผมว่าทำให้ข่าวมันซอฟต์อืม
คือเราต้องยอมรับ เราต้องยอมรับน้ำใจคุณบรรหาร
อ่าเห็นไหม
เพราะว่าคุณบรรหารเนี่ยดูแลทุกคน
ครับ ใช่ฮะที่สุพรรณบุรีนี่ชัดเจนมาก
นะครับ ที่สุพรรณบุรีนี่ต้องยกให้ให้ท่าน
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ว่าใครจะเจ็บใครได้ป่วยใครที่โดน
ทุกเรื่องเลยนะ ถึงเลยนะ
ผลกระทบเนี่ยถึงครับ
โดยเฉพาะลูกสาวท่านนี่ปั๊บถึงเลย
ใช่
นะฮะจะสังเกตตลอดนะฮะใครที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านจะเข้าไปหาชุมชนเข้าไปหาประชาชนเลย
ใช่ครับ
นี่ถือว่าได้ใจเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ต้องการฉลองเมืองให้ยิ่งใหญ่แต่มันกลับตาลปัตรเท่านั้นเอง
เราสามารถรู้ได้เลยว่าแสดงว่า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่แรงมาก
อ่าเห็นไหม
นะครับแล้วมีฤทธิ์เยอะมังกรเนี่ยถ้าใครจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปีนี้นะครับ
อ่าฮะ
กรุณานำไก่
อืมอามีไก่ชิคเก้น
นะครับ เพราะว่าวันวันที่สถาปนาเนี่ย นะครับเป็นวันเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
เฉลิมศกเฉลิม
อ่าฮะ
ของพระนเรศวรมหาราชด้วย
อ่าครับผมอ่า
นะครับพระนเรศวรชอบไก่
คือมันมีงานซ้อนงานไงอ่าอ่า
พระนเรศวรก็ชอบไก่
ครับครับ
ฉะนั้นเอาไก่เนี่ยซึ่งเป็นหลักฮะกับมังกรเนี่ยไปไปไหว้ศาลหลักเมืองอ่ะจะดี
อ่าฮะ อ่านะครับกำลังบอกอย่างนี้ฮะมันกำลังเข้ากับสิ่งที่เราทำคือจี้นักษัตริย์นะครับของนี่ฮะต้องต้องน้องๆจับมาที่จี้นักษัตริย์ตรงนี้ฮะต้องบอกว่าจี้นักษัตริย์แก้ชงนี้อาจารย์เลิกนะครับเขาเรียกว่าอ่าไปขอราคาจากลูกศิษย์นะครับปกติลูกศิษย์เนี่ยเขาจะส่งนะครับอยู่ที่
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเฉพาะจี้อย่างนี้อย่างเดียวหนึ่ง หนึ่งตัวนะ
ขายร้านทองเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นะครับ เก้าสิบเก้าบาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ตัดมาที่ราคา
ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่าห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
เรามีของเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าชุดเท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะฮะโดยเฉพาะปีนี้ที่บอกว่าคือราคาราคาก็จะเป็นตัวนี้ฮะน้องไก่อยู่ข้างล่างน้องๆค่อยๆจับละกัน
ครับ นะครับ
นะครับหนึ่งชุดเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนะฮะนี่ฮะอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับไม่ใช่บอกว่ามันมันหมดตรุษจีนแล้วไม่ต้องแขวนแล้วไม่เกี่ยว
กำไรไม่ต้องพูดถึง
อ่าครับผม
ค่าจัดส่งก็หมดแล้ว
อ่าครับเขาเรียกว่านี่ฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทข้างในมีพวงกุญแจแบบคุณจะเป็นพวงกุญแจก็ได้แขวนโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
แขวนโทรศัพท์ แขวนพวงกุญแจแล้วก็ตัวจี้เนี่ยสามารถเกี่ยวกับสร้อยได้เลย
มีจี้ ครับผม เป็นไมคอนนะครับอย่างดีนะครับด้านหลังก็จะสอนวิธีการเขาเรียกว่าปีสมพงษ์กับปีฮะ
นะครับชุบไมคอนอย่างดี ครับ
ว่าคุณเกิดปีนี้จะต้องใส่อะไรหรือว่าคุณโทรมาถามเด็กๆของเราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเขาจะบอกเราว่าพี่เกิดปีนักษัตริย์นี้ควรจะแขวนอะไร
ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับอย่างที่บอกนะฮะก็เป็นจี้สวยงามเป็นไมคอนอย่างดี
ครับ
นะครับใครสนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้านี่คือจี้นักษัตริย์แก้ชงมันต้องแก้ได้ทั้งปีไม่ใช่ว่าผ่านตรุษจีนไหมฉันไม่แก้แล้วไม่เกี่ยวนะอาจารย์ต้องให้ความรู้ตรงนี้ก่อน
คือคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะแขวนอะไรโทรมา
เออ
โทรมาถามดีกว่า
นะฮะ โทรมาถามว่าจะต้องแขวนอะไรอย่างไงนะแต่ว่า
ใช่ ถูก
โปรโมชั่นมันยิ่งกว่านั้นก็คือว่าสี่เส้น สองพัน
ครับ
ลดไปเกือบสี่ร้อยบาท
ถูก
นะฮะไม่ได้เอากำไรคืออย่างน้อยก็คือเรามีเหลืออยู่ประมาณร้อยหนึ่งเพราะมาก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว
สี่ร้อยกว่า
นะครับอาจารย์เลิกทำธุรกิจไม่เป็นนะต้องบอกอย่างนี้คือว่าพูดง่ายๆว่าอาจารย์ช่วยลูกศิษย์
ครับ ครับ
นะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นั่นเองนะครับใครสนใจก็สามารถโทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้า จี้นักษัตริย์แก้ชงมันต้องใช้ทั้งปี
ครับ
นะครับเป็นสัญลักษณ์ต่างๆอย่างที่บอกฮะผมก็แขวนนี่ฮะ
ครับ
สร้อยไม่สวยนะแต่เนี่ยผมก็ทำเนี่ยฮะ
อ่าอ่า
มันเป็นจี้แขวนเลยฮะง่ายๆไม่ไม่เป็นเนี่ยดูฮะ
ไม่กล้าแขวนสร้อยทองครับกลัวโดนตี
เนี่ยฮะไม่ไม่ลอกนะอาจารย์มันเป็นไมคอนเนี่ยต้องบอกว่าผมแขวนมาเกือบเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วไม่ลอกฮะ
ใช่ครับ ก็หลีกเลี่ยงเรื่องสเปรย์ผมเรื่องอะไรที่เป็นน้ำหอมนิดนึงนะครับเพราะไมคอนฉลองน่ะ
ครับผม อ่าครับแต่นี่ฮะพระพิฆเนศกับพ่อแก่ผมมีคนให้สามหมื่นแล้วผมไม่ปล่อยอ่าผมมีของดีเยอะ
อ่าครับ ครับ
อยู่กับคุณยุดีอยู่กับอาจารย์ผมจะได้เพราะว่าผมกล้าที่จะไปหา
ครับ
อาจารย์อาจารย์บอกชาติไปเลย
ไปเลย
องค์นี้แหละปั๊บผมก็จะเข้าไปส่วนน้องๆคนอื่นที่ไปด้วยกึกกึกกักกักเออวัยรุ่นไม่ค่อยกล้าก็ไม่ค่อยได้ของดีอ่ะปิดเบรกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับใครสนใจเรื่องจี้นักษัตริย์นะครับโทรมาได้เลยนะฮะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ เออครับ ครับ ครับ
เมื่อคืนนี้ มีการ rerun เทปของเราต้องบอกว่ารายการของเรามันจะมี rerun อยู่ประมาณตีสองตีสามน้องมันลืมโทรศัพท์มา
อ่า
โทรศัพท์เข้ามาสิบเบอร์ผมก็ทำไงรับไป สวัสดีค่ะเสียงเขาใสเขายังไม่นอนไงเราก็นอนสวัสดีครับโอ้โหเรื่องดวงพิชัยสงคราม
อ่า อ๋อครับ
นะฮะโดยเฉพาะวันเสาร์นะครับอาจารย์กิติมาอยู่ตรงนี้นะทุกๆวันเสาร์เรื่องดวงพิชัยสงครามอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะไปย้อนรอยดูเต็มๆเลยแล้ววันอาทิตย์อาจารย์เลิกก็มาอยู่ตรงนี้
ครับครับ
และที่สำคัญทั้งเสาร์อาทิตย์นะฮะเบรกแรกของหมอมาศอาจารย์เลิกอาจารย์กิติก็ไปดูเรื่องฮงจี้เรื่องเรื่องเรียกว่าโงเ่เฮงบนใบหน้าให้ว่าคุณจะมาเสริมนั่นเสริมนี่กับหมอจะต้องทำอย่างไรให้ถูกโฉลกอ่ะ
โงเ่เฮง ครับ ครับ
ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะช่วงหน้าเราจะมาส่องดวงเมืองนะฮะประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์ครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ
สักครู่เดียวกลับมาครับ